ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Diversity สาม อีกแล้วนะฮะ ซึ่งในตอนนี้นะฮะ เรามาเล่นสีอะไรกันดี Dropper ไหม เออ Dropper ก็น่าสนใจเนาะอู้ อ่า Dropper น่าสนใจมากเลยนะฮะ โอ้ อะไรอ่ะ นี่ Dropper โอ้ นี่ไง Dropper นะ เพราะมันเป็นสีฟ้าจำได้ไปอ่านในมาอ่านในเน็ตมา โอเค วืบ ทำไมเอฟเฟกต์นี้มันขึ้นเร็วผิดปกติ เอออ๊บชุบอ่า โอ้ สวยมากเลย ไหนลองปรับเป็นสิบหกดิ สิบหกอ่ะ โอเค อึบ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 อ่ะนั่นสีม่วงอะไรอ่ะ น่าจะรู้สึกเอลท่ามั้ง เราจะลงไปตรงนั้นเหรออือ อยากรู้ว่าทำไมเด้งดึงได้น้อยนะฮะ อย่าลืมนะ ให้กด space bar นั่นเองนะฮะ จะช่วยลดแรงกระโดดได้นั่นเองนะฮะ แล้ว อ่ะ อ๋อ เจ๋ง เหมือนตอน Diversity สอง เลยนะ ใครยังไม่ได้ดู Minenine Diversity สองนะ ไปดูได้นะฮะ เติร์ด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 โอ้ อะไรอ่ะ อ้าว สมุด อ๋อ อยู่นี่ Did you know my you move อ๋อ สามารถวิ่งได้ อันนี้รู้แล้ว เพราะทำประจำ แต่ก็ไม่เคยผ่าน Turning ขาวออก โอเค หนังสือขยะโยนทิ้งซะ เดี๋ยวเราไปเริ่มแมปตรงกลางกันเลยดีกว่า อันนี้ให้ทำอะไร วิว โอ้ โอ้โห โอ้ ยังไม่ทันตั้งตัวเลย เห็นนะ มันมี advancement อะไรหรือเปล่าแล้ว มี Ultra Map มี Puzzle Survival Dropper Complete in thirty or dead Reach the bottom โอ้โห ยากอะเนี่ย เราจะ complete ได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ นี่มันแมป Diversity หนึ่งนี่นะ เนี่ยมันแบบ Diversity หนึ่ง Diversity สอง เฮ้ย ไอ้ ยา โอ้ นึกว่าไม่ผ่านซะละ อะตืบ เฮ้ย อ๋อ รอด เฮ้ย ถ้ามันกล่องไม่ใช่เหรอ แล้วกล่องไป อยู่ตรงนั้นได้ยังไงอะ ไม่เข้าใจ กล่องวางอย่างนี้ได้ยังไงอะ อยากรู้ กล่องวางข้างกำแพงได้ตั้งแต่เมื่อไหร่ เอารู้สึกเราต้องลงไปต่อใช่ไหม แต่ว่า โอ้โห Diversity สอง นี่แบบ ใครสำเร็จ Survival อันสุดท้าย โอ้โห เฮ้ย นี่มันแบบ Diversity สอง ถ้ามองในมุมมองเนี้ย โอ้ย เหมือนมากเลยอะ เหมือนของจริงมากเลยอะ เราไปกันต่อดีกว่า โอ้โห นั่นมันตัวอะไรน่ะ เอ้ย นี่ไง เนี่ย แต่บัตเทิลมัน <laughs> มัน มันเป็นอย่างงี้ โอเค มันก็เนาะ แล้วเราจะไปยังไงอะ คงไม่ได้ลงโลกตายหรอกมั้ง อ๋อ you finally it อ๋อ close call อ๋อได้แล้วเหรออ๋อ good good you finally made it. I have waited so long. ไม่นะเราแป๊บเดียวเอง I almost fell asleep. High five เย่อ้าวโอ้ มีใครอู้ ต่อไปนะเรามาอันสีฟ้ากันดีกว่าว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างอาชีพไปวุ๊บอ้าเออเออเออตึบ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 โอ้ไม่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 เจอเจอเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วอ้านิดเดียวเออชีพอ่ารอด โอ้ my god โอ้ย It's out of control. อะชูบเย่อะตึบอืมไปข้างล่างสุดแล้วมันไม่มีอะไรอะหรือข้างล่างสุดมันมีอะไร อาจจะมีพลังงานบางอย่างก็เป็นไปได้อ๋อลืมมองเลือดไปเลยมัวแต่พลังงานบางอย่างอะไรก็ไม่รู้อะโอ้ยอย่างนี้จะสำเร็จ advancement ไหมเนี่ย ไม่สำเร็จก็คงไม่เป็นไรหรอก เพราะเราไม่ได้แค่ advancement เอ๊ะ หรือว่ามันอาจจะมีก็ได้ เลือดรีเร็วๆสิ เลือดรีเร็วๆ อันนี้สูงมากเลยนะ รี รี regen เร็วๆ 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 โอเค ไปได้ โอ้โห โอ้โห จะถึงไหมเนี่ยอะ regen เร็วๆ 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 มันก้อนเมฆชัดๆ เออชุบ โอ้โห อ่า นี่ไง ที เอ็น ที อุ้ย ตกใจ ไอ้บ้านี่ Perfect you magnet to enemy airport to I F F ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอามาทำไม เนี่ยนะ ไม่ใช่ช้าง border ดิ เออ นี่ไง เอาก็ โอ้ ฮะ ตั้งตัวไม่ทัน ต่อไป ไม่เอาดีกว่า เอาเอาเอาอันนี้ อันนี้ อันเนี้ย อันเนี้ยแหละ อันเนี้ยแหละ สีเหลือง โอ้โห อู้อย่างนี้จะผ่าไหมเนี่ย ว้าว มันโซลายตา โอ้ my god ทางขึ้นมันอยู่ไหน อ่านี่ไง ตืบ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  ตืบตืบแต่มันสวยมากเลยนะ โอ้โห ทำได้ไง ถ้าทำจริงๆก็คงปวดหมดมือตายอ่ะ ต้องใช้ เอ็ม ซี Edit Hurry we need to receive him right away but I don't know how to do it งั้นก็ไปตายไป It has something to do with this take it เอาไป Spark บุ้ม โอ้ เจ๋งดีนะ Core totally a robot part ต่อไปอันนี้ อันนี้ อันนี้ อ่า เราจะเล่นแบบ เอ็ก โอ นิดนึงนะ ชืบ อ่า โอเค ปิ้ว อ่ะ ปึ๊บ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  โอ้โห โอ้ เออตั้งตัวไม่ทัน ตลอด อ่ะ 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 โอ้ ไม่ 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 อ่า ตัวบ้าอะไรเนี่ย Good good let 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 me hit you ไม่ใช่ Flow use your anger and strike me down อ๋อ ให้ฆ่า มายังเกอโอ้ ให้ฆ่าทำไมไม่รู้ ไม่เข้าใจ เดี๋ยวต่อไปอันนี้ อันนี้ อ่ะ ปรึบ ชิบ อ๊บ อืม โอ้ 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 my god oh my god oh my god ฮึบ อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว เราก็จะผ่านกันแล้ว นี่ขนาดวิ่งตอนบินแล้วนะเนี่ย เอ๊บเอ๊บเอ๊บโอ้โห ไม่น่าจะผ่าน Advancement นะ เพราะมันเป็น dropper ไง เออ มันยาก โอ้โห ผ่านได้ไง ไม่เข้าใจ นี่ไง ไอตัวเขียว โอ้ ไม่ใช่ แมทโบบิเล่ <laughs> ล้อสวิล ใครขโมยอ่ะ ใครขโมยล้อไป นั่นมัน observer นี่ We should fix it before the Joker get away คือไม่ได้ดู เข้าใจไหม ไม่เข้าใจอะไรคือ แบทโมบิเล่ โทรศัพท์เหรอ There must be a spare around here somewhere ต้องการล้อแบบนี้เหรอ ทำไมรถรูปร่างทุเรศจัง นี่อะไรเนี่ย โอ้โห เอาไปให้หมดเลย นี่คือการปล้น อ่า แบท แบทโมบิเล่ part เย่ เอ้า สรุปล้อเป็นแตงโม เดี๋ยวเราเริ่มอันทางบนสุดเลยตรงกลาง โอเค อะชืบ เอาไม่ถึง ฮึบ ไป มันคืออะไร โอ้ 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 อะไรอ่ะ เฮ้ย โอเค ยังรอด อะชืบ โอ้ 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 โอ้โห ปั๊มคิวรัวๆ อ๋อ ไม่ตายด้วย <laughs> no ไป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 กันต่อ ไปเซ่ เราได้หัวมาด้วยนะเนี่ย ฮึบ ไม่ถึง โอ้ เดี๋ยวเราไปตอนนี้สักครู่หนึ่ง ไปไปสิ ไป ไปสิ ฮัลโหล โอเค ฮึบ อ่ะ ชึบ โอ้โห เป๊ะ เป๊ะ เก่ง เอิ่ม ไม่น่าจะใช่ทางนี้ สักเท่าไหร่ โอ้โห นี่มันอะไรเนี่ย มันก็ไม่น่าจะใช่ตรงนี้ นั่นตรงนั้นน่าจะเป็นที่ที่ดีที่สุด เอา เอาหัวมาทำไมให้ใส่เงี้ยเหรอ โอ้ เราจะลงยังไงอะ เฮ้ย อะไร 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 ไม่ใช่ ดับ อันนี้มัน dropper เราก็คงต้องรอตรงเนี้ยเนาะ ต้องลงตรงเนี้ยแหละ เฮ้ย เฮ้ย เอ้ย ไม่ใช่ โอ้ ข้างหน้าไม่มีอะไรเลยอะ เอ้ย ตกลงไปก็ตายสิ เฮ้ย ลองดู อ้อ สูงเกิน บางทีอะนะ ปล่อยเซ่ ไป โอ้ เฮ้ย เย้ ไปกันต่อ อือหือ อ่ะ ลองเสียงตาย โอ้โห โอ้โห ทางนี้แน่เลย โอ้ ตาย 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 ตายอย่างถ่องแท้และแท้ถ่อง โอ้ my god โอ้ เบรกไม่ค่อยอยู่นะฮะ เจ็บ เย่ อ๋อ อะไรเนี่ย เลสโตน ข้างล่างมีอะไร โอ้ เกือบตก เออ เฮ้ย เย้ คนเก่ง สองพันสิบเก้า นะฮะ รู้สึกว่าต้องเดินบนเลสโตน เพราะข้างล่างมันเป็นพื้นนะ โอ้โห ชัดเจน ว่าเราต้องเดินบนพวกนี้นะ คือไม่อยาก ไม่อยากตกนะ เพราะฉะนั้นเราจะกดชิปเอาไว้เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินและสินทรัพย์นะฮะ อ๋อ มันคือเกมบันไดงูดีๆนั่นเอง เหมือนให้เรามาจำลองเป็นงู ไอ้สีแดงมันน่าจะตายนะ เพราะมันแปลกๆ คือเราต้องไปตรงไหนเอ่ย ไม่กล้าเดินเร็ว ไม่กล้าเดินเร็ว อ๋อ คือแบบสีแดงมันอาจจะเป็นทางลัดให้ไง แต่เรากลัวพลาดนะ บอกไม่ ไม่ขับเร็วนะ ก็ขับเร็วเร็วนะ ตอนนี้ขับเร็วแล้ว โอ้โห โอ้ นี่ นี่ นี่หรือเปล่า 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 ไม่มีอะไรเหรอ นี่มันอะไรเนี่ย ฮึบ อ้าว ไม่มีอะไร หลอกมาทำไมเนี่ย อ้าว ทางออกอยู่ไหนอะ โอ้ หืม ทางออกอยู่ไหน ทางออกอยู่ไหนอะ อ๋อ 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 หรือเปล่า เพื่อ แล้วยังไง เอ่ย ตรงเนี้ยเหรอ นี่มันก็ทางตัน อ๋อ แล้วเรามาตรงนี้เพื่อ งงหาทางออกไม่เจอ ว่าเราเดินมาตรงนี้เพื่อ ว่าจริงๆมันก็น่าจะกระโดดมาได้แหละ แต่มันยากหน่อย โอเค ตรงนี้มีกับดักหลอกอะไรไหม โอ้โห นั่งดูทีวีขี้โกง Hey you are here get a game ไม่ อะไรเนี่ย Chicken Hunt โอ้โห นี่มันแผ่นเกม Chicken Hunt อะใส่ไป ได้ปะ ใช้ยังไง เอาไป <laughs> เอ้า แล้วออกไง ฮัลโหล Hello world แล้วยังไง เอ่ย อืม แล้ว เอาไปดิ อยากเอาอะไร เอามา มา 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 อยากเล่นอะไรบ้าง เอาไปเลย เอาไปเลย <laughs> เอิ่ม มันไปต่อยังไงอ่ะ เออ มันไปต่อยังไง คิดอยู่ คิดอยู่ จริงๆ ไปยังไงอ่ะ ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจเลย เออ เอ้ย ไปต่อไงดี เอิ่ม ไม่เข้าใจ ไปต่อยังไง จะผ่านได้หรือไม่ โอ้ย ไปต่อยังไงไม่เข้าใจเลย ได้ชิคเก้นอาหารกลับคืนมาด้วย เนี่ยด่านนี้ไม่เข้าใจ มันคือแมวอะไร อือฮึ เอ้าผ่านได้ไงอ่ะ อ๋อ เออสีเขียวแล้วกัน ปุ๊บ เอา ฮึบ อะชืบอะตุ๊บตุ๊บโอ้ โอ้โหมะนาวโอ้แมวแมว The twist โอ้แมวโอ้มะนาวโอ้โอ้โอ้ส้มโอมะละกอมะละกอ มะละกอคืออะไร ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้ขึ้นมาแล้วโอ้นี่มันกระป๋องน้ำโค้กอะไรหรือเปล่า อืม โอ้ ไอ้เขียว เลดี้จะ ทุบทุบเลยทุบทุบดิทุบทุบ Could you finish slicing this lime for me? ไม่ไม่ไม่ finish แน่นอน โอเค ฮึบไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงหรอโอ้ <gasps> อะไรเนี่ย อ่า ใครจะไปทำได้ เห็นสลามบล็อกแต่ใครจะไปทำได้ Oh my god, oh my gosh, oh my gosh, oh oh no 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 oh โอ้โห very perfect อ๋อ นี่คนลุงคนลุงเขายืนแล้วไม่ใส่รองเท้าด้วย <laughs> Awesome, you are here. Time for extreme golf. โอ้ไม่เราเล่นกอล์ฟไม่เป็น Would you mind grabbing me the iron นะ iron from the back of cart? อ๋อให้ไปหยิบเหล็กเหรอ เอามาดิ อ๋อ อ๋อเหลืออีกอันเดียวอีกอันเดียว หวังว่าคงไม่ตายไม่ใช่ทางนี้ดิ ว่าคงไม่ตายเยอะนะโอ้ยตรงนี้ก็ตายได้ โอ้โห โหดร้าย ไป อะไรเนี่ย ป๊อปคอร์น Oh my god. Oh no. โอ้ เอ้ยลงไงอ่ะ แม่จะลงยังไงอ่ะ อึบ oh no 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 ยี่หกแล้ว มันบอกห้ามห้ามเกินสามสิบตายตายชัวร์ เจอน้ำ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 อยู่ไหน อ๋ออยู่ทางขวา น้ำ I want a น้ำไม่ อีกแล้วไอตัวเดิมเลย ครบละครบครบ ตายครบแล้วไม่ผ่าน achievement นะฮะ Goodbye see you โอ้ยด่านนี้มันยากจริงอะ โอ้โหอะไรเนี่ย What the cat โอ้ เกินละสามสามจบ จบไม่ได้ advancement ละ ไม่เป็นไรนะฮะเดี๋ยวถ้าอยากได้อีกทีก็ค่อยมาเคลียร์ใหม่นะฮะ เราเป็นคนที่ ดีดีนะฮะ เอ้ยมันเคลียร์กลับไม่ได้ดิก็คือไม่ผ่านก็คือไม่ผ่านเลย advancement อะ ไม่เล่นได้ปะ <gasps> มันยากอะ ถ้าแบบสี่สิบจะไม่ว่าสักคำเลยอันนี้มันสามสิบเออ โอ้ครบสี่สิบจริงๆด้วย สี่สิบก็ไม่พอนะสักขอสักห้าสิบได้ไหมอะคุณคิวแมกเนตครับ เอออ้าอ้า โอ้โอ้อืมมันยากเกินไปบางทีอะ ชิป โอ้อะไรเนี่ย อ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ได้เฉย I have an accident. I lost my ticket. You can you find for me? I had resting on my drink before I tripped it. คือทำตั๋วหายแล้วนั่งร้องไห้ ไอ้บ้าไปซื้อใหม่สิ โอ้โหอยู่ในนี้แน่เลยอ่ะโอ้โห อ๋อ my god no โอ้เย่อยู่ไหนอะ ticket มันอะ โอ้โอ้ เขาวงกตชั้นดีเลย ใครสั่งใครสอนให้กินป๊อปคอร์นกระจายขนาดนี้เนี่ย ดูป๊อปคอร์น กินภาษาอะไรนี่เปล่าห้องนี้เปล่า อันนี้มันแว่นนี่ มันแว่น ฉลาดดี อืม ไปยังไงอะ ฮัลโหล ใครก็ได้ช่วยที ช่วยด้วย we have an accident คุณมีปัญหาเราก็มีปัญหาเช่นกัน โอ้ย ขึ้นยากขึ้นเย็น สรุปมันอยู่ในถังป๊อปคอร์นจริงปะเนี่ย อ๋อ ไม่ใช่ อันนี้มันถังป๊อปคอร์น มันบอกว่าอยู่ในเครื่องดื่ม แล้วมาถังป๊อปคอร์นทำแมวอะไรเนี่ย โอ้ย งง งงกับชีวิต แล้วดูป๊อก นี่สรุปเอ็งดื่มน้ำเปล่าเหรอ ไม่ได้ดื่มโค้กหรอกเหรอ อ้าว มันอยู่ไหนอะเนี่ยถังน้ำโค้กไง แล้วเอ็งมานั่งอยู่ทำไมในถังน้ำ แล้วมันอยู่ไหนเหรอ On my drink before I trip อยู่บนเครื่องดื่ม นี่เปล่า นี่มันคืออะไร อ้อ อ๋อเหรอ เฮ้ย อะไรอะ Jingle All the Way สาม สกรีน สิบสี่ โอ้โห สิบเจ็ดจุดเก้าเก้า โอ้ยอยากรู้จังเลยว่า สิบเจ็ดจุดเก้าเก้า เท่ากับกี่บาทเอ่ย สิบเจ็ดจุดเก้าเก้า คูณ สามสิบสอง เท่ากับ ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ตัวหนังบ้านป้า ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาท โห ไม่น่าเขาถึงไม่ซื้อใหม่นะฮะ Hey I am up here. Oh ไอ้บ้า Yo Hey hello good morning see you. Well done you are finished now that left it will give you boo woo. Pizza delivery ไม่ไม่ผ่านนะฮะ โอเค เอามาสิ Here you go. เอาไงให้เป็นครีเอทีฟไงฮะ อันนี้กลับไม่ได้นะ เสียดาย แอะอะ อะอะไรเกิดอะไรขึ้น อ๋อ โอ้โห เอ๊บเอามา เอามา กดแล้วมันไม่ไป มันไม่ให้อะหวงเหรอ หวงเหรอ หวงเหรอ เอามา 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 เออ เย่โอ้ เมื่อกี้เชาก็บอก ไป ใส่บูวูโอ้อันไหนเอ่ย อันไหน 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 อันไหนสิ item please stand back โอเค อันนี้ขึ้นไม่ทันแล้ว โอเค เราจะยืนดักหน้ามัน เย่ เรายังไม่รู้ชะตากรรมชีวิตว่าเราจะโดนอะไรบ้าง โอ้ โอเค นะฮะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านั่นเอง บ๊ายบาย